เอ้ย เอาเปลี่ยนท่าหน่อยเอ้ย เอ้ย เอ้ย วันนี้พามาเข้าฟิตเนส หลังบ้านครับ ด้วยจอบ ตาจระเข้ เอ้ย นี่เลย อืม เมื่อไหร่จะเสร็จไม่รู้ ถือว่าใช้ได้ ตอบโจทย์นะครับ นี่ ได้ทั้งสุขภาพ ได้ทั้งงาน มาใครจะมามาเลย อืม ได้อาหารปลอดภัยด้วยครับ วันนี้ชิวๆครับ มาขุด เพิ่ม ความลึก ให้บ่อปลาครับ ตอนแรกว่าจะเอาเท่านี้ คิดไปคิดมา ไหนๆก็ขุดแล้วอ่ะ ขออีกสัก สามสิบเซนน่ะ ตอนแรกก็ขุดไว้ตั้งนานแล้วแต่ไม่เสร็จสักที คิดไปคิดมาก็เลยโอ้ เอาความลึกอีกหน่อยนึงดีกว่า ก็เลยมาเพิ่มครับเอาอีกสามสิบเซน วันนี้กะว่าจะ ทำให้เสร็จ มาปูบ่อด้วยให้เสร็จครับ เดี๋ยวใครจะ ชมก็ รอชมเลยนะ ฟิตเนส กับสวนหลังบ้าน ได้ทั้งงานนะครับได้ทั้งเงิน ได้ทั้งสุขภาพครับผม กล้ามเนื้อที่คุณจะได้เลยตรงนี้ หลัง จะหักอยู่แล้ว ไม่เสร็จสักที กล้ามเนื้อแขนนะครับ เวลาเรา สับ ลงไปปั๊บ เราก็จะยกอย่างนี้แล้วก็ได้กล้ามเนื้อส่วนนี้ครับ ท่อนแขนด้านบนด้านล่าง กล้ามเนื้อขา อ่ะ เอาแค่พออุ่นๆครับ ถ้าร้อนเหงื่อออกไม่เอาครับเลิก ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เร็วหน่อย เอาให้เสร็จวันนี้เอาให้เสร็จ แล้วก็ ปู ผ้าใบรอบบ่าย ทำค้างไว้เป็นเดือนแล้ว อ่า ถากก่อนถากลงก่อน โอ้ยผักกูดก็เยอะเยอะลูกผักกูด พอแล้ว เยอะแล้วเต็มสวนแล้ว เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย เมื่อไรจะเสร็จ โอ้ย โอ้ยกว่าจะเสร็จ ตรงนี้ก็ ผมว่าเอาไว้หน่อยนึงดีกว่า ไม่เป็นชานบ่อ พอให้ปลาได้มาพักเหนื่อยตรงนี้ เพราะว่ามันจะลึก ทั้งหมดเลยมันก็ไม่ได้ครับมันต้องมีที่ที่ปลา ต้องพัก หายใจพักเหนื่อยนอนอะไรประมาณนี้ น่าจะพอแล้วแค่นี้พอ ทีนี้ก็เหลือแต่งขอบ แต่งขอบก็แต่งขอบ เวลาเราเอาน้ำมาใส่ มันจะได้ไม่ทิ่มเวลามีตอไม้อะไรเล็กๆแล้วก็ ขูดออกกัน นี่ขูดออก เดี๋ยวยังไงวิธีปูบ่อเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีนึง ตอนนี้ก็เนี่ย ใช้จอบถากเลยนะครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ ภารกิจขุดบ่อปลาผม รอบเช้า ผมว่านะ ถ้าใครคิดจะกลับมาอยู่บ้านนอกเนี่ย ไม่ใช่บ้านนอกสิ กลับมาอยู่ต่างจังหวัดนะสำหรับคนที่เคยอยู่ต่างจังหวัดมาก่อนแล้วจะกลับมาอยู่บ้าน ผมผมผมคิดเองนะอันนี้ความคิดผมนะ ผมคิดว่าการที่เราเนี่ยนะ จะ เอาแรงตัวเองเนี่ย ไปทำงาน หาเงิน วันละสามร้อย อาวันละสี่ร้อยก็ได้ครับ วันหนึ่งเนี่ยผมว่า สำหรับค่าครองชีพต่างจังหวัดเนี่ย กับในเมืองเนี่ย ผมว่าต่างจังหวัดมันแพงกว่านะ ไม่ได้พูดเรื่องจริงนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ ในหมู่บ้านผม เพราะอะไรรู้ไหมครับ ค่าขนส่ง ที่มันอยู่ ปลายทางแล้ว ถ้าเรายิ่ง ไปหาเงินเนี่ย เพื่อที่จะมาซื้อข้าวกินเนี่ย ผมคิดว่า เราเดินอ้อมไม่ไหวแน่นอนครับ ไม่ไหวในที่นี้ก็คือ มันกินกันไม่อิ่มครับ มันถึงไม่ไหว ถ้าเราจะกินอิ่มเนี่ยผมว่า ในความคิดผมนะ ต้องปลูก กินเองเท่านั้นครับ ซึ่งหลายๆคน เขามองไปอีกทางหนึ่งก็คือการไปหาเงิน แต่สำหรับผมคิดว่าการเดินอ้อมในลักษณะนั้นมันเหนื่อยกว่า เหนื่อยในที่นี้ก็คือ ค่าภาษี ข้าวของที่มันแพงขึ้นแล้วยิ่งหน้าแล้งนะครับ ข้าวของทุกอย่างจะแพงหมด แต่สำหรับผม ผมขอแค่น้ำ น้ำจะหล่อเลี้ยงทุกอย่าง ที่ผมขุดบ่อตรงเนี้ย น้ำจะหล่อเลี้ยงทุกอย่าง น้ำตรงนี้จะไปจะเลี้ยงทั้งปลาได้ แล้วก็รดทั้งสวนได้ พอรดได้ปุ๊บเราก็ได้มากิน ค่าครองชีพเราก็จะลดลง สุขภาพเราก็จะดีขึ้น ตามไปด้วย พอเราได้ออกกำลังกายได้กินอาหารที่ปลอดภัย อันนี้ความคิดผมนะ คนอื่นไม่เกี่ยวนะ เออ คนอื่นก็ สังคมมันสอนอย่างนั้นนะครับ สอนให้วิ่งตามกันนะ ตั้งแต่ระบบอนุบาลนะ ไม่ใช่ตั้งแต่อนุบาลพูดผิด ตั้งแต่เล็กๆเลยดีกว่า สอนมาเฮ้ยต้องไปโรงเรียนนะ ต้องไปหาเงินนะ ถึงจะมีกิน ระบบทุนนิยมที่มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างนั้นนะผมคิดว่า มันมันทำให้กลุ่มคนบางส่วนเดินทางผิด และเกิดเป็นหนี้ครัวเรือน โดยไม่รู้ตัว ว่าการเดินทางแบบนั้นน่ะมันผิด แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า การเดินทางแบบนั้นน่ะ เท่าที่ผมประสบพบเจอในชีวิตน่ะ มันผิดหมดเลยครับ การที่เรามีข้าวของกินเนี่ย ผมคิดว่านั่นน่ะ คือ คือสิ่งที่มันจะทำให้เราดำเนินชีวิตได้ โดยปราศจากสารเคมี ปราศจากสิ่งที่เขาเรียกว่า อะไรดีอะ มันมีแต่มลพิษเนาะ อย่างเช่น อาหาร หรือ เอ่อ ขนมถุงสวยๆ หลายๆสี มันอยู่ในปริมาณที่ร่างกายรับได้นะ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีสารพิษ ไม่มีสารเคมี มันอยู่ได้สองปีสามปีหนึ่งปีหกเดือน มันเอาอะไรใส่ ฝากไว้ให้คิดครับ ไปไอ้ยา ใกล้จะเสร็จแล้วนะ พี่น้องเอ้ย มันคืออะไรเนี่ย เอาละน่าจะพอได้แล้ววันนี้ เสร็จเรียบร้อย เตรียม ปูบ่อ เรียบร้อย ไม่ต้องเอาเยอะมาก มันเหนื่อยไม่ใช่อะไรหรอก ขุดพอให้ เลี้ยงปลากินได้สัก กี่เดือนดี กินวันละตัวพอเนาะ สำหรับหนึ่งคน ถ้าเลี้ยงสองร้อยตัวก็ สองร้อยวัน ถ้า เลี้ยงสี่ร้อยตัวก็ สี่ร้อยวัน วันละตัว ถ้ามีสี่คน สี่ร้อยตัว พอพอกินแล้ว สำหรับ อ่าหนึ่งครัวเรือนผมว่านะ ทำแกงนะแกงหม้อหนึ่งนะ ใส่น้ำเยอะๆนะ พอแน่นอน ฮ่าฮ่า เสร็จแล้วไปเลย สวัสดีครับ เสร็จแล้วนะ บ่อปลาผม เพิ่มความลึกครับ หลังจากขุดมา เสร็จมาตั้งแต่สองเดือนแล้ว คิดไปคิดมาว่าเอาลึกกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งดีกว่า ตรงนี้ผม ทำชานบ่อไว้นะครับเนี่ยนี่หน่อยหนึ่งนะเนี่ยตรงนี้ หน่อยหนึ่ง เพราะว่า เอาไว้ให้ปลา มาพักเหนื่อย เวลาเขา เอ่อว่ายน้ำนานๆเนี่ยหรือหรือว่าเออจะมานอนอะไรประมาณนี้จริงๆมันควรจะทำสักเมตรหนึ่งครับกำลังพอดีแต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยผมว่ามันไม่ไม่ไม่ดีครับ ควรจะมีบ้างนะครับ อ่า แล้วก็ นี่ครับไล่มาเรื่อยๆ ก็สูงอยู่ประมาณ เอ่อ หกสิบเซน ไม่เกินนั้น ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะข้างหลังก็จะตรงโน้นนะ ขุดมาเรื่อยๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เก็บขอบเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ตรงนี้จะเป็นโค้งรูปตัว L นะ นี่ โค้งรูปตัว L ตัวนี้ก็จะลึกหน่อยครับ เดี๋ยววิธีปูบ่อเนี่ย เดี๋ยวผมมาลงให้ดูอีกทีนึง ว่า จะ ทำแบบไหน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับที่รับชมนะ กดติดตามกดหัวใจ ให้ด้วย นะครับ <laughs>